สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผม KPCP นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาต่อตัว timer ดิจิตอลนะครับผมเข้าชุด Magnetic Contactor นะครับผมเพื่อที่เราจะเอาไปควบคุมการปิดเปิดมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับผมแบบหนึ่งเฟสสองสายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรุ่นกันก่อนนะครับผมว่าตัว timer ดิจิตอลเป็นรุ่นไหนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผม อ่าตัว timer ดิจิตอลตัวนี้ก็คือใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม อ่าทนกระแสได้ถึง ยี่สิบห้า แอมป์นะครับก็ใช้ดีนะครับผมใช้ดีมากนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับผมก็จะมีตัว main breaker หนึ่งเฟสสองสายตัว timer ดิจิตอล แล้วก็ magnetic contactor พ่วงด้วย overload นะครับผม แล้วก็หลอดไฟหลอดไฟนี้ผมใช้แทนตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำของเรานะครับเพราะว่ามอเตอร์ปั๊มน้ำของเราก็เป็นหนึ่งเฟสสองสายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือใช้หลอดไฟแทนนะครับผม อันนี้ก็คือเราใช้แบบปิดเปิดผ่านตัว main breaker เลยเอาเป็นวงจรพื้นฐานแบบง่ายๆก่อนนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการวายสายกันเลยนะครับผม ตัว สายไฟเข้ามาก็คือเส้นสีแดงก็เป็นเส้น ผมแทนเป็นเส้นลายเส้นสีดำแทนด้วยเส้น neutral นะครับผม ผมก็จะ เพิ่ม สายไฟหนึ่งเส้นนะครับผมเข้าที่ตัว main breaker ขาออกนะครับเส้นสีแดง อันนี้เราแทนเส้นลายนะครับผม ก็ต่อเข้าที่ตัว main breaker ขาออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอามาต่อเข้านะครับปลายสายเราก็จะมาต่อเข้าที่ตัว timer ดิจิตอลนะครับก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับผมหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่เราก็จะต่อเข้าที่หมายเลขหนึ่งนะครับผมด้านซ้ายมือสุดนะครับผม เข้าที่หมายเลขหนึ่งได้เลยนะครับ ซ้ายมือสุดนะครับผม อ่าแล้วก็ neutral นะครับ อ่า neutral เราก็จะต่อเข้า ขาออกของตัว main breaker นะครับผมอ่าเส้นสีดำนะครับ อ่าแล้วเราก็จะต่อเข้าที่ อ่าตัว timer ดิจิตอลเหมือนกันนะครับผมเขาเข้าที่หมายเลขสองนะครับ เข้าที่หมายเลขสองอ่าก็อยู่ชิดกันเลยนะครับผม เข้าที่หมายเลขสองนะครับ อ่าแล้วก็จะเพิ่ม อ่าเส้นไฟนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับผมอ่าผมก็ ใช้เป็นเส้นสีเหลืองแล้วกันนะครับผม อ่าเส้นไฟ อ่าก็จะเข้าที่หมายเลขสี่นะครับผม หมายเลขสี่ หมายเลขสี่อยู่ขวามือสุดนะครับผม อ่าขาเข้าก็คือหมายเลขหนึ่งอยู่ซ้ายมือสุดขาออกเส้นไฟจะอยู่ขวามือสุดนะครับอ่าด้านนี้นะครับ หมายเลขสี่อ่าแล้วก็เส้นไฟเส้นนี้นะครับผมอ่าเราก็จะมาต่อเข้า overload นะครับ นะครับจะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับผมเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ อ่าเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้า อ่าแต่ละยี่ห้ออาจจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ตัวเลขเหมือนกันนะครับผม ตัวเลขเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็เอามาเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับผม อ่าต่อมาเราก็เพิ่มด้วยเส้นไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับผม นะครับเข้าที่หมายเลขเก้าสิบหกนะครับของ Overload เหมือนกันนะครับผม อ่าเข้าที่หมายเลขเก้าสิบหกนะครับ อ่าแล้วก็เข้าที่หมายเลขเก้าสิบหกเลยนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ปลายสายเราก็มาต่อเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง อ่าเราก็ต่อเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับผม อ่าเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับตัวนี้ อ่าก็เข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ อ่าต่อมาเราก็จะเพิ่ม อ่าเส้น neutral นะครับผม อ่าเส้น neutral อ่าเข้าที่ตัว timer ดิจิตอลเข้าที่หมายเลขสามนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อเข้าที่หมายเลขสามได้เลยนะครับ อ่าเข้าที่หมายเลขสาม อ่าตัวนี้เราก็มาต่อเข้าที่ เอ สอง นะครับ ชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับเข้าที่ เอ สอง ได้เลยนะครับผม อ่าเราก็ต่อเข้าที่ เอ สอง นะครับ อ่าต่อมาเราก็จะเพิ่มสายอีกหนึ่งเส้นนะครับผม อ่าเพิ่มสายอีกหนึ่งเส้นอ่าผมใช้เป็นเส้นสีน้ำเงินนี่แล้วกันนะครับอ่าเป็นเส้นไฟนะครับผม อ่าเราก็จะเพิ่มเข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับผม อ่าพ่วงเข้าไปกับเส้นสีแดงนะครับผม อันนี้เป็นเส้นไฟนะครับตัวนี้ เส้นไฟเส้นปลายสายเส้นนี้นะครับผมเราก็จะมาต่อเข้า Magnetic Contactor ก็จะมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ขาเข้านะครับ เราก็จะมาต่อเข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับผม เข้าที่ แอล หนึ่ง เราก็ต่อเข้าที่ แอล หนึ่ง ได้เลยนะครับเส้นไฟ ต่อมาก็จะเพิ่มบวก เพิ่มสายอีกหนึ่งเส้นนะครับ neutral นะครับก็เข้าที่ตัว main breaker เหมือนเดิมนะครับ ขาออกนะครับผม neutral เส้นนี้นะครับปลายสายเราก็จะมาต่อเข้า magnetic นะครับเข้าที่ แอล สาม นะครับผม ก็เข้าที่ แอล สาม ได้เลยนะครับตัวนี้ ต่อมาเราก็จะต่อตัวหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเข้านะครับ อันนี้ก็คือแทนตัวมอเตอร์หนึ่งเฟสสองสายของเรานะครับผม เราก็จะต่อ ขาออกนะครับ จาก overload นะครับผมอันนี้เราต่อเข้าที่ แอล หนึ่ง กับ แอล สาม เราก็ต้องต่อเข้าที่ ที หนึ่ง กับ ที สาม นะครับผม ซ้ายมือกับขวามือสุดนะครับผม เส้น ไฟกับเส้น neutral นะครับแต่ที่จริงถ้าเป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสสองสายก็สลับกันได้นะครับผม ต่อสายสลับกันได้เลยนะครับตัวนี้ ก็เข้าที่ ที หนึ่ง นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็เข้าที่ ที สาม นะครับผม อันนี้เราต่อแบบพื้นฐานก่อนนะครับผมก็คือไม่มีไฟแสดงสถานะ ไม่มีตัว selector switch เอาไว้เพื่อปิดเปิดนะครับผม เดี๋ยวในคลิปต่อไปค่อยเป็นคลิปที่เราต่อแบบครบวงจรนะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไป ทำเป็นตู้ควบคุมเป็นตู้ control แบบครบวงจรเลยนะครับผม อันนี้เราก็เอาแบบพื้นฐานให้เพื่อนๆที่ ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเป็นนะครับผมเอาไปต่อใช้งานก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะจ้ำไฟเข้าแล้วก็ทำการทดสอบกันดูนะครับผม ก็ทำการจำไฟแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม จำไฟเรียบร้อยแล้วนะครับขอเช็คไฟว่า เข้ามาที่ ตัว main breaker หรือยังนะครับอ๋อเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเรียบร้อยแล้วอันนี้เราทำการปิดเปิดผ่านตัว main breaker เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับผมผมก็ทำการเปิดอันนี้ผมได้ทำการตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือผมตั้งไว้ตั้งแต่เที่ยวก่อนนะครับเพื่อนๆก็ไปรับชมในคลิปก่อนของผมแล้วกันนะครับก็คือการตั้งตัว timer ดิจิตอลตัวนี้นะครับสามารถตั้งได้ถึงสิบเจ็ดโปรแกรมนะครับอันนี้เวลาที่ผมตั้งไว้ก็คือยังทำงานอยู่นะครับผมก็คือถ้าผมเปิด main breaker ปุ๊บก็คือ magnetic ทำงานมอเตอร์หลอดไฟของเราก็จะติดเลยนะครับ อันนี้นะครับผม นะครับเพราะว่าเป็นเวลาที่ผมตั้งการทำงานให้ทำงานอยู่นะครับตรงตอนช่วงนี้นะครับผมก็เท่ากับว่าหลอดไฟของเราติดตอนนี้นะครับก็เท่ากับว่ามอเตอร์ของเราทำงานนะครับ นี่นะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้ตัว timer ดิจิตอลรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น standard นะครับใช้ดีนะครับผมแนะนำเพื่อนๆได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้นะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้นะครับผมทำการปิดเปิดผ่านตัว main breaker เลยนะครับผม ครับก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวตัวรุ่นผมก็จะทิ้ง ทิ้งรุ่นรุ่นไว้นะครับผมตรงใต้คลิปไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผม เค พี ซี พี นะครับก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม